สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็ถือได้ว่าเป็นการมาอัปเดตผลงานของยูกินะคะแล้วก็นกพงศกรนั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานเลย ที่แฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างให้ความสนใจแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยกันอยู่เยอะมากๆนะคะ ก็คือในวันที่ 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะคะของนกพงศกร แล้วก็ยูกิเพ็ญผกานะคะ โดยในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการถ่ายทอดสดนะคะ เป็นกลุ่มปิดด้วย แฟนๆเนี่ยนะคะก็สามารถซื้อบัตรนะคะเข้าไปรับชมกันได้ โดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็คือบัตรเนี่ยมีราคาเพียง 100 บาทเท่านั้นเองนะคะแฟนๆเนี่ยก็สามารถซื้อเข้าไปรับชมความสนุกนะคะ ความฟินแล้วก็ความน่ารักของทั้งคู่กันได้ กับมินิคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็ยังมีความพิเศษด้วยก็คือสามารถซื้อบัตรนะคะเข้าไปรับชมภายในงานด้วย โดยบัตรเข้าไปรับชมภายในงานเนี่ยนะคะก็มีราคาเพียง 500 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ได้มีการคืนสู่สังคมนะคะ เพราะว่างานครั้งนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นงานวันเกิดของคุณจีจี้ด้วยนะคะ แฟนๆเนี่ยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี โดยในครั้งนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าคืนสู่สังคมนะคะ เป็นโครงการมหาชนหมอลำร่วมแบ่งปันสู่สังคมนั่นเอง เหมือนว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็จะนำไปแบ่งปันบุคคลที่แบบว่าด้อยโอกาสทางสังคม แล้วก็บ้านพักคนชรา แล้วก็วัดในถิ่นทุรกันดาร โดยการร่วมรับชมคอนเสิร์ตจากศิลปินที่ท่านชื่นชอบนั่นเองนะคะ ก็คือนกพงศกรแล้วก็ยูกิเพ็ญผกานั่นเองสำหรับรายละเอียดนะคะ ลิงก์การซื้อบัตรอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถไปติดตามได้นะคะ ที่เพจของพี่จีน่านั่นเองสำหรับคนดังวันนี้นั่นเองนะคะ รวมทั้งก็เป็นช่อง YouTube นะคะ ของคนดังวันนี้ก็สามารถไปติดตามนะคะแล้วก็ซื้อบัตรนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กับยูกิเพ็ญผกานะคะแล้วก็นกพงศกรกันได้ ครั้งนี้เนี่ยนะคะ นอกจากจะได้ชมคอนเสิร์ตกันแล้วก็ยังถือว่าเป็นการทำบุญด้วยนะคะ แล้วเราเนี่ยนะคะก็สามารถไปชมนะคะ โชว์ที่สนุกสนานของทั้งคู่ ก็เชื่อว่ายูกิเพ็ญผกานะคะ กับนกพงศกรเนี่ยเป็น2คนนะคะที่เต็มที่กับโชว์มากๆ ครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ไปรับชมกันก็น่าจะมีเพลงให้เราฟังเนี่ยในหลายๆแนวเลยไม่ว่าจะเป็นลำซิ่ง เพลงคู่เพลงเดี่ยว เพลงหวานๆฟินๆต่างๆนะคะ ก็เชื่อว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยนะคะก็มีแฟนๆนะคะได้มีการซื้อบัตรเข้าไปรอกันแล้วนะคะ ก็เหมือนว่าแฟนๆก็ได้มีการพูดถึงอยู่เหมือนกันว่า ซื้อบัตรติดต่อกันมาหลายงานแล้ว แล้วงานนี้เนี่ยก็ไม่พลาดเหมือนกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานดีๆนะคะ ที่วันนี้เนี่ยเราก็ได้มาพูดถึงนะคะสำหรับมินิคอนเสิร์ตไลฟ์สดกลุ่มปิดของยูกิเพ็ญผกานะคะแล้วก็นกพงศกร ในวันที่ 22 พฤษภาคมนั่นเอง ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมซื้อบัตรนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่กันได้ ซึ่งเราเนี่ยนะคะก็จะมาอัปเดตให้แฟนๆเนี่ยได้ทราบกันอย่างแน่นอน นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็อย่าลืมรับชมนะคะ ทุกๆผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะ นกพงศกรแล้วก็ยูกิเพ็ญผกา ไม่ว่าจะเป็นเพลงต่างๆ นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะได้เอามาพูดถึงกันวันนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ